ดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากะมาบ้านตายุ่นนะคะสิพามาถามตายุ่นว่าโค้งสุดท้ายคุณตายุ่นฝันอีหยังบ่นะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเลขบ่นะคะ เข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องในเด้อค่ะเด้อไปนำกันเลยค่ะ เขาเจ้าสั่งหลายแต่พ่อใหญ่สั่งวาวกับธนูวาวนี่สั่งหลายบ่
แต่ว่าเขาสั่งธนูแล้วว่าเขาปีนี้เขาบ่สั่งแม่นมาสั่งก็บ่เฮ็ดให้
สั่งแต่สนุบ่เนี่ย
เป็นหยัง
เออธนูก็เฮ็ดเป็นบางคนเฮ็
โอ้
อืม
ดให้ เพราะว่าโลกสีอินเขาเลยบอกว่าเฮ็ดให้แน่เฮ็ดให้หลานแน่ว่าซั่น ก็เลยเราไว้ให้เขานี่เฮ็ดธนูหน่อย
อันนี้งานฝีมือนี่เนี่ย
บ่
คันขูดเปิ้นบ่เสมอก็อีกละ
<laughs> ว่าละเอียดดิ
ต้องเสมอละเอียดเป็น
รายละเอียดขึ้นดิ
เนื้อเดียวกันเป๊ะพุ่นนี่เนี่ย
ปาด
อัน
นิดน้อยบ่ได้แล้ว
เป็นได้มื้อนั้นนั่น มื้อนี้ไป นั่นคือแล้วเอาไปตั้งไว้ละบาดนี้ จึงได้มันเกิดไฟ สู้ขึ้นเลย บังไฟบังสู้ขึ้นสู้ขึ้นมัน ไปลอยๆเด้ มันบ่ขึ้นสูงเด้ไปลอยๆ
ไปเรื่อยๆไปเพียงปลายไม้บ่ไง
เออไปลอยๆ ห้อย เอออยู่นี่แหละลักษณะคันไปลอยๆสิแต่เขามันเป็นเลขล้างแต่ที่ความคิดนั่นน่ะ
บ่
ก็เลยตี นี่ละบังไฟนี่จะว่า บังกะสิตีจังได๋กะสิตีเก้าตีหนึ่งไปซั่นแหล้วซั่นดอกว่าเรียกว่าจั่งซี้
บั้งไฟติ
บังไฟ มันมีสองบังบังหนึ่งเลยบ่ได้เอาไว้อยู่นี่อยู่นำนี่แหละ เดี๋ยวบ่ได้จุดตัวนั้นเราตั้งไว้ซื้อเกิดไฟไปเลยไหม
อืม
เกิดไฟสู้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 ไปเลยคงลงคงลงลงพุ่นเอา คนไม่ได้จุดคือเกิดไฟคักแท้มันอยากออกแหวงเอาตัวซั่นดอกจะว่าตีเอาจังว่ามันเนี่ยสำคัญตัวนี้แหละ
ก็ตีบ่เป็นนี่เราพ่อใหญ่ ให้ผู้ฝันนั่นแหล้วตีเนาะจังสิเว้าแต่ละที่ไผหรือที่มันเนาะ
มันก็จังได๋จะว่าเกิดไฟซีซีนี่มันสิเป็นซีติจังว่าซีซีจังได
อืม เป็นไฟติ
มันสิ บังไฟบังไฟมันก็ บังก็เก้าบังหนึ่งแม่ตั้งเก้าไอ้บังหนึ่งเกิดไฟไหม
คันอันนั้นว่าบั้งไฟเนาะแต่ว่าภาษาบ้านเราว่าบั้งตะไลแม่นบ่
นี่บังแต่ไร
อันน้อยๆนั่นน่ะ
นี่บังแต่ไรมันเป็นบังคือบังเขาจุดน้ำศพเขาเห็นไหม
จ้าๆ
มันเป็นบังง่ายๆเห็นไหม เลยไปตั้งไว้เถียงนี่ใช่แหละเอาตั้งไว้
อืม
เถียงแต่ว่าเกิดไฟมันร้อนมันเลย เกิด ไปเลยเห็นไหม
ไปเลย
อืม พัดอันเป็นบั้งขึ้นไปเลยไปแล้วมันไปเรื่อยๆบ่
เออ ไปลอยๆไป
ไป
ไปบ่สูง
ลอยๆเลย
ไปทางนอน
ไปบ่
ไป
บ่ขึ้นทางตรง
บ่ขึ้นสูงวันครับ
อ๋อ
มันไปต่ำๆไป เพราะว่าโค้งไปเลยไปโค้งไปเลยไปเลยจังซี่
อืม
จังบอกอ้าวว่ะ
พ่อใหญ่ตีวางใดบัดนี้ค่ะ
ตีก็สิตีหนึ่งตีเก้าตีสี่ไปจั่งซั่นตัว
ตีหนึ่งตีเก้าตีสี่
เออ
เอ๊ะลงไว้ขึ้นไทยเอาลูกน้ำดีน้ำดีไปเก็บของเนี่ยเป็นลูก
ก็
จำเพราะว่า
คุณครูค่ะใครน่ะ
ขึ้นต่อมาว่าเห็นเขาฝันเขาว่า เขาบอกกันว่าเลข45
อืม
ผู้ใดเว้ากันพ่อใหญ่
จักเป็นซุ่มใดคน
คนฮือผี คนแท้ๆแม่นบ่
แหละแต่ว่านี่เขาบอกกันว่าเลข45
เขาเจ้าว่ามันจะออกคือว่าออกแล้ว
เขาว่า45นี่นะเขาว่ามันสิว่า45สิออกสี่ว่า45นี่แหละ
ว่าเลขจะออก45
ว่าไปจังซี่แหละว่าแต่ว่า เห็นเขาบอกกันที่นี่ฝันมันก็ ขึ้น มา จากหลังจากตอนบั้งไฟนี่ ฝันคืนที่แรกเนาะเลขออกมือหนึ่งสองมือเลขมาฝันอันบั้งไฟนี่ต่อมา4-5 มือยังมาฝันว่า เขาว่า เลข45ออก45เลขงวดนี้เห็นแต่ว่าสี่ว่าบ่เคยฝันเป็นตัวสี่เทื่อ
อืม
<laughs> พ่อใหญ่บ่เคยฝันเป็นโตฝันเกี่ยวแต่บ้านเลขที่คนเนาะบ้านเลขที่นั่นที่นี่บัดนี้ฝันเป็น
เห็นแต่เขากันว่าเลข45
เขาว่าเลขสิออก45
มีเท่านั้นแหละ
แม่นคนบ้านเฮาคือแม่นคนบ้านใดพ่อใหญ่
ก็สงสัยว่ามันคนบ้านเฮานี่แหละจักคือไผมันกับไข่กับข้าเนาะ
อืม
เดี๋ยวเขาบอกกันสู้กันว่า ไปท่วมเขาเขาเห็นแต่เขาบอกกันว่าเลข45ไว้ซั่น
พ่อใหญ่เคยฝันจั่งซี้บ่
บ่
อืม
เคยฝันสิจักเทื่อตัวเลขว่าแค่นี้แค่
คันพ่อใหญ่ฝันว่าเกี่ยวบ้านเลขที่เนาะ
คันฝันจังซั่น
จังง่าย
ตะเกาเกี่ยวตะบันเลขที่
ฝัน
กับเกี่ยวปืนเนาะพ่อใหญ่เนาะ
กับปืน
วันว่าหันว่าเขาเจ้าเอาปืนสั้นยิงกันเพิ่นไปตี81 82เนาะอันปืนสั้นมันก็จุด38เนาะ
โอ้ยก็จุด38ก็ว่าอยู่บ่จุด้ 38 บ่ปืนสั่นนี่ว่า
เอ ย อยู่นำกันตั้งหลายคนดิ
ได้เฮงมัน38จะไปได้3แม่นเลยไหม
38ว่าจุด 38ว่าปืนนี่ว่าคันปืนสั่นมีแต่จุด
แม่นแล้วเนาะ
โอ้ย
38
ท้ายรถร้านมันก็โดนมาเอาโมอีนี่ไปโรงเรียน ตกอยู่นั่นปะหน้าเฮือนนั่น
อืม
อีนี่แหละว่าแม่อีนี่แหละว่าอัน
เลข มันมาตกแต่โดนแล้ว
ป้ายรถตัวไหนน่ะนั่งมาสั่น
เลขป้ายมันแบบ83นั่นแหละเลขล่างไปนะเว้ากันนี่ดิ
อืม
เลขล่างนั้นมันตัวลงหันพ่อใหญ่นี่ก็ได้ไปเอา
อืม
แบบพอพากันชื่อ
ขันน็อตให้มันอยู่เขียนได้อยู่
มันโดนเตโดนพุ่นนี่มันเขาสิพากันกับหลานมาหากันสิไปสาขามเรียนหนังสือสาขาม
ทะเบียนตก อืม
มันตกหัวทางมันเก็บมาได้เลยไปหมุนอิหยังซอยให้มันอยู่หั่นแหละ หมุนไปเอาให้มันใส่อยู่หั่นแหละว่า83
เขียนได้ถึงพ่อเขียนได้ถึง
อืม
มันได้แต่โดนโพดมันก็ลืม
ลูกสาว
ลืมบ่ได้ซื้อจักบาททะเบียนรถืตก
ได้ลืมซ้ำอ ม
ทะเบียนอุตกลืม
โอ้
งวดนี้บ่มีคันใดตกติพ่อใหญ่ทะเบียน
บ่
นี่เอออันนั้นนะ
กิน ฮะ
เนาะบ้านรถพาไปแล้วลงล่างลูกชาวบ้านพระเจ้ามาซื้ออยู่หน้าหวาน
รถผู้ใดลงพ่อใหญ่
รถหลานแถวใจบันว่าลุงอยู่ขอนแก่น
บ่
เห็นมันบอกว่าเห็นบอกเขามาซื้อเลขที่นี่แล้วว่ามี4 41 95 4 4ตัว
4195
โอ้ลดลง
เจ้าจับใส่กันซื้อ14
ลดลงบ่แม่นทะเบียนตกคือว่าคืออัน
ลดลงความมาเป็นสี่แหละความมันแข้งไปสี่
โอ้ลด
ลดความ
มีเลข4ตัวมี4195
เจ้างวดก่อนก็เจ้าก็ออกได้แต่ว่ารถคันเดียวนี่แหละว่าซั่น
เอา
แม่ก็เจ้ามา
มันมาซื้อน้ำอยู่นี่แหละเมื่อวาน
ตัวละ50ตัวละ30
เลยชอเขาเจ้าตัวได้ขึ้นก้อนเต็ดไปรุ่นว่าซั่นเขาก็เลยเขียนมาไว้ว่ามี4แล้วก็1แล้วก็9แล้วก็5เอาเสือสลับกลับไปมาเอา
เจ้าซื้อ19 19 11ซื้อ14 41ก็เจ้าจับใส่กันในนี่นะ
แต่ว่างวดนี้พ่อใหญ่ฝันส่ำนี้บ่คะ
ซื้อเมื่อวาน
เออ
ฝันแต่ว่าเขาเจ้าว่า
นี่แหละ
ฝันซ้ำนี่ก็ได้45ทอนตัว
คัน
45นั่นแหล้ว
45บังไฟไปต่ำๆก็สิไปยุดเลขล้านทอนตัว
แต่ว่าสำคัญหยังเตี้ยสำคัญมือใกล้สิออกจังคงจักกันบ่ฝันกับแม่นซุมนี้คันสาฝันกับแม่นเปลี่ยนแปลง
โอ้คันฝันก็เป็นตัวใหม่
เออ
คันฝันแบบใหม่คือเป็นตัวใหม่
แต่ว่างวดวังหันนั่นมาฝันซ้ำอีกเด้ฝันว่าอันบักหนุ่ยยิงเมียแหละแม่นว่าปืนแม่นบ่ล่ะผลสุดท้ายมาฝันนั่นผู้เจ้าของผู้ฝันนี่เห็นไปนำกันก็ว่า นี่พระยายโกนนกว่าซั่นบ่นกกะบ้าที่โกนนี่โกนงามงามใส่ฉันไปซองเบิ่งมีหัวนกสามหัวยันชกเคียงกันจังซี่มีแต่โกนไปยื่นเล่ปืนไปยิงยิงปังถือจึงตกลงละตกลงตารางสองตัวนึงบินไปได้บัดนี้
อืม
ไม่เลยเป็นเลขลางแม่นบ่ล่ะ
อืม
เลยเป็นเลขลางบาทนี้
เลขล่างมันออก83
เออ83มันไหมเขาบอกแล้วยิ่งถือแล้วมันตกลงลงลางไม่นกตัวสามมันไหมตัวสองก็เลยบินออกไป มันปืนยิงคือเก่ายิงถือยิงถือคักถือแน่มือเลขสิออกกันแหละว่าสิโทรไปบอกอีวาลี่ที่ว่ากันเลยยากหันยากนี่ก็เลยบ่ได้โทรว่าสิโทรบอก
พ่อใหญ่ฝันเกี่ยวปืนยามใดมีแต่แปด
เออมีแต่แปดจื้อไว้เลยว่าเนี่ย
81กับ82บ่82กับ83
สามคันปืนสั่นคันปืนสั่นแม่นเลย38เลย
ปืนสั้นนี่มีอย่างมีอยู่สองอย่างหนึ่ง38 2 357
เออนี่แหละ
ปืนสั้น
คันปืนยาวนั่นคันปืนยาวเว้นแต่ฝันชุดนั้นมันออกแต่72ที่
ปืนยาวมันออก82 82คือ81พ่อใหญ่82
เออ 82ข้างบนก็ถือข้างล่างก็ถือดึงไว้นั่นน่ะ
พ่อใหญ่ตี
คันยิงขึ้นนั่นทั้งเทิงกันน่ะ มันสิถือคนแล้วยิงลงล่าง
อ่า
มันไปออก82ล่างเนาะผมว่ามันออกกัน
มันออก72
เออ72มาได้นะ เดี๋ยวคันปืนยาวมันเป็นกันแหละปืนยาว
จับลัทธิท่านได้
เออจำได้ที่ได้ว่าคันปืนสั่นเป็นปืนยาวเป็นจะจำ เออ
ก็มีแต่พ่อใหญ่ฝันอีกก็ว่าเขาเจ้าว่าเลขสิออก45มันบ่ค่ะฝันซ้ำนี้เด้เนาะเขาเจ้าเว้ากันว่าเลขงวดนี้สิออก45ซื้อไว้ไปพ่อใหญ่มื้อนี้
ก็แต้มไปแน่น้อยนึงเลยแหละ
โอ้
แต้มไว้แล้ว
เออ แต้มไว้
ฝันดีบ่คะนี่ แต้มไว้นี่
ฮะ
ฝันดีบ่แต้มไว้นี่
มันในช่วงนี้มันนอน มันทั้งหนาวทั้งหยังเนาะ มันก็บ่ปกติปานใดนะ
บ่ฝัน คือฝันแต่นำวาว
ก็บ่ฝันนะว่า
เฮ็ดวาว
จังว่าฮอดมื้อพุ้นละ คันบ่ฝันก็แม่นๆ ซุมเฮาฝันมาก่อน ถ้าคันมาฝันซ้ำอีกมันก็มื้อสุดท้ายนี่ก็
ออก 45
นั่นซั่นแหละ
คนแท้ๆ บ่แม่นผีแม่นบ่ ผู้บอก
ก็คนนี่แหละ บ่แม่นผีดอก คน
คน
เดี๋ยวเห็นตัวคนนี่บ่
ตัวคนธรรมดาเฮานี่แหละ
ที่บอก 45 นี่นะ
เออ เขาโสกันเว้ากัน
ครับ
มันเคยมีบ่ล่ะพ่อใหญ่ อันผีบอกหนคนบอกขึ้นนี่แหม
มันก็บ่แน่แล้ว
บ่แน่ดอก อาจจะเป็น
45 46
เออ มันก็
โอ้ย เลข พ.ศ. ได้บาดนี่ 46
กันขึ้นก็เป็นเลข พ.ศ.
คลิปนี้ความฝันคุณตายุ่น เพิ่นก็ฝันว่าเขาเจ้ามาโสกันว่าเลขสิออก งวดนี้เลขจะออก 45 นะคะ ก็มี 45 โตเดียวนี่ล่ะพี่น้อง ค่อยพิจารณาเอานะคะ จะใช่หรือบ่ใช่ก็บ่มีผู้ใดรู้ เป็นแค่ความฝันของคุณตายุ่นเด้อค่ะเด้อ เพิ่นว่าเพิ่นฝันหน่อยๆ ถ้าบ่จั่งซั้นก็เพิ่นว่าใกล้มื้อจั่งมาตามอีกนะคะ แต่ว่าในคลิปนี้มีเลข 45 ตัวเดียวนี่เด้อค่ะเด้อ อาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภในงวดวันที่ 30 ธันวาคม 2564 เป็นบ่เป็นใช่บ่ใช่ก็ค่อยมาติดตามนำกันนะคะ โชคๆ หมานๆ ค่ะ